ยินดีต้อนรับสู่ car central Ford Ranger Raptor ปี 2026 มาพร้อมการอัปเดตครั้งใหญ่สำหรับผู้ที่ชื่นชอบ สมรรถนะออฟโรดผสานพลังอันทรงพลังเข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่ และการปรับปรุงด้านความปลอดภัยภายในฝากระโปรงฟอร์ดยังคงใช้เครื่องยนต์ V6 เทอร์โบคู่ขนาด 3.0 ลิตร ที่ให้กำลังสูงสุด 405 แรงม้าแรงบิด 430 ปอนด์ฟุตมอบอัตราเร่งที่น่าประทับใจด้วยอัตราเร่ง 0-60 ไมล์ต่อชั่วโมง 0-100 กม.ชั่วโมง ที่ประมาณ 5.8 วินาทีระบบเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ full-time พร้อมระบบป้องกันการหน่วงเวลา ILAG ที่ช่วยรักษาแรงดันเทอร์โบให้คงที่แม้ในขณะยกคัน เร่งอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงยังคงอยู่ในระดับที่สมเหตุสมผลสำหรับรถกระบะในระดับนี้ โดยคาดการไว้ที่ 16 ไมล์ต่อแกลลอนในเมือง และ 18 ไมล์ต่อแกลลอนบนทางหลวง สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่แบบออฟโรด Raptor ปี 2026 มาพร้อมฮาร์ดแวร์ที่ครบครัน รถกระบะคันนี้ขับเคลื่อนด้วยโช้คอัพ Fox Live Valve ที่ควบคุม ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์เสริมความแข็งแรงให้กับโครงรถและป้องกันด้วยแผ่นกันกระแทกโลหะที่หุ้มเครื่องยนต์หม้อน้ำ และเฟืองท้ายรถกระบะคันนี้ติดตั้งยาง BF Goodrich ก่อ 3 All TERRAIN ขนาด 33 นิ้ว จากโรงงานทำให้พร้อมสำหรับการขับขี่บนเส้นทางทุรกันดารได้ทันทีโหมด การขับขี่ประกอบด้วยโหมดต่างๆ เช่น Slippery Rock Crawl และบอระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบออฟโรดของ Ford ได้ช่วยให้ผู้ขับขี่รักษาความเร็วคงที่บนพื้นผิวขรุขระเพิ่มความมั่นใจในการฝ่าฟันอุปสรรค ภายใน Ford Ranger Raptor มาพร้อมห้องโดยสารที่ล้ำสมัยผู้ขับขี่ จะได้รับชุดมาตรวัดดิจิทัล ขนาด 12.4 นิ้ว พร้อมหน้าจอสัมผัสกลางขนาด 12.0 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบความบันเทิงครบครัน ด้วยระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก Bang & Olufsen พร้อมลำโพง 10 ตัวพร้อมฟีเจอร์ที่ใช้งานได้จริงมากมายอาทิการชาร์จ โทรศัพท์แบบไร้สายพอร์ต USB-A และ USB-C หลายพอร์ตสวิตช์ติดตั้งภายใน 6 ตัวและกล้อง 360 องศาเพื่อการมองเห็นที่ชัดเจนยิ่งขึ้น การอัปเกรดเหล่านี้ทำให้ Raptor กลายเป็นรถระดับท็อปของรถ ระดับเดียวกันในด้านการเชื่อมต่อและความสะดวกสบาย ในด้านความปลอดภัย Ranger Raptor ปี 2026 มาพร้อมเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ มาตรฐานมากมาย ซึ่งรวมถึงระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังระบบตรวจจับจุดบอดระบบเตือนการจราจรขณะถอย หลังระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยควบคุมรถ ให้อยู่ในเลนและแม้แต่ระบบป้องกันการชนขณะตัดผ่านทางแยก คุณสมบัติเหล่านี้ทำให้ Raptor ไม่เพียงแต่แข็งแกร่ง แต่ยังเป็นหนึ่งในรถกระบะที่ปลอดภัยที่สุดในกลุ่มเดียวกัน Ford ยังไม่ลืมเรื่องการปรับแต่งรถอีกด้วย คาดว่ารุ่นปี 2026 จะมีสีภายนอกให้เลือกใหม่ การอัปเกรดอุปกรณ์ตกแต่งเล็กน้อย และอาจมีตัวเลือกกระบะยาวสำหรับผู้ซื้อที่ต้องการประโยชน์ใช้สอยมากขึ้น การผลิตได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และคาดว่าจะส่งมอบรถกระบะถึงตัวแทนจำหน่ายภายในปลายฤดูร้อนปี 2025 นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่า Ranger รุ่น Plug-in Hybrid จะเปิดตัวในช่วงปลายปี 2026 ซึ่งอาจเป็นการผสมผสานระหว่างสมรรถนะและการประหยัดน้ำมัน